สวัสดีครับยังอยู่ที่หนึ่งหกแปดสนุกเกอร์ครับ by ต่ายพิจิตรนะครับโอ้เป็นเรื่องราวที่สนุกตื่นเต้นเลยครับสำหรับพัสกรสุวรรณวัฒน์อ่ะเรียนเชิญอาจารย์ต่ายครับเรื่องราวต่อไปเป็นไง
ครับก็อันนี้ยังยังแค่ว่าเพิ่งกลับมา <laughs> กลับมา
อ่ะเพิ่งกลับมาต้องมีไปอีกรอบหนึ่ง
ต้องมียังทีมชาติยังไม่ติดเลย
โอ้โห
นะฮะ
เพราะว่าเขาตั้งเป้าสูงสุดคือระดับโลก
ใช่เป้าหมายชัดเจนมากนะอ่ะตอนนั้นพอเราเป้าหมายเราชัดเจนแล้วกลับมาพักแล้วเล่นคู่พิเศษแล้ว
นี่คือเป้าหมายเขาชัดเจน
แล้วแล้วแล้วเราจะรู้ไงว่าเราจะพร้อมแล้วนะ
อ่า
ที่เราจะกลับไปอาชีพอ่าระวังแผนไง
จะไปได้ยังไง
ไปไปไปอีกครั้งนี่ก็ได้ได้สิทธิ์ไปอีกครั้งนี้ก็เป็นเหมือนกับความบังเอิญนะครับ
อืมยังไง
ความบังเอิญก็คือแบบว่าได้ได้สิทธิ์ไปไปแข่งชิงแชมป์เอเชีย
ครับ
อืม
ครับแต่ก็การเตรียมตัวก็ไม่ได้ไม่ได้ดีมาก
ครับ
ครับ
แต่ว่าบังเอิญว่าไปแล้วก็ได้ได้แชมป์
ไปกับใครตอนนั้นไปกับใคร
มีไปมีนุกจันทร์ครับแล้วก็มีพี่แซกโซโฟน
อ๋อชิงแชมป์
ครับผม
อืม
เอเชียที่ประเทศ
ที่ประเทศอินเดียครับ
อินเดีย
ชิงกับชิงกับอาดิยา
อืมแล้วก็เราได้แชมป์
ครับ
จริงๆแล้วมันไม่มีการบังเอิญนะ
เออ
<laughs> มันฝีมือนะการได้แชมป์มันไม่มีดวงนะ
ฝีมือ ครับ
เออมันโอ้โหใครจะไปดวงดีทุกแมตช์
ใช่
นู้นไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ดวงแล้วฝีมือ
ผมไม่เชื่อนะ อ่ามันต้องฝีมือนะการจะได้แชมป์
แต่ช่วงแต่ช่วงนั้นแบบแทงหกแดงเป็นหลัก
เนาะ
อื
ใช่ใช่ใช่
มครับ
นะฮะ
อ่ะแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บได้แชมป์ปุ๊บได้ตั๋วไปเลยทันทีอังกฤษ
ครับผมครับ
สมาคม support อีกไหม
อ่าใช่ครับเหมือนเดิม
ดูแลเหมือนเดิม
อืม
พันสองร้อยปอนด์ต่อเดือน
ครับก็ได้ได้ไทยเบฟ
อ๋อมีไทยเบฟด้วยให้ปีเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ก็ที่อยู่ภายใต้การดูแลของสมาคม
อ๋อสมาคมจัดการให้เองจัดสรรปันส่วน
ครับ
ให้เราไปตอนนั้นมีใครไปบ้าง ครั้งที่สอง
ตอนตอนผมไปก็จะเป็น พี่แจ็ค พี่แจ็ค
อ่า
สระบุรี
อืม
ก็มีพี่ต๋องยังอยู่
ครับ
แล้วก็มี มีเอฟ
อ๋อเอฟก็อยู่
เอฟน่าจะ ไปอีกทีหนึ่งมั้ง
อ๋อ
น่าจะตามไปอีกรอบหนึ่งมันน่าจะเป็นผมกับพี่แจ็คก่อน
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็มีมีมีหมูมีแมน
อ่าเขาก็ตามมา
มีเช็ค
อ่าเช็คนครนายกไปด้วย
อืม เช็คตอนนั้นได้สิทธิ์นะรู้สึกว่าอ่าโรซูเกอร์เนี่ยเห็นมันทุ่มเทนะให้ wild card wild card
ครับ ให้เด็กคนนี้เลย
ก็ก็ไม่รู้จะส่งใครก็เหลือเช็คเช็คตอนอายุสิบหกจำได้ตอนนั้นนะเช็คก็ได้ไป
ครับ อื ม ครับเป็นไงผลงานตอนนั้นที่ไปอยู่อยู่กี่ปี
ตอนนั้นก็สองสองปีครับตอนตอนนั้นก็เริ่มเริ่ม
อืม
เริ่มดีขึ้นแล้ว
อืม
อืม
ก็ได้ปะทะกับมือใหญ่ๆบ้างอะไรบ้าง
อืมอืม
เช่นเช่นใครบ้าง
มาร์คมาร์ควิลเลียม
อื
มาร์ควิลเลียม
ม
มาร์ควิลเลียมนี่ผมชนะ
อืม
ชนะ
เหรอฮะเท่าไหร่ครับจำได้
อืม
ชนะสี่หนึ่งครับ
อืม
อืม
แล้วมีจัดทัมนี่ก็เจอกันเจอกันบ่อยจัด
อืม
ครับ
ทัมจัดทัมนี่ก็จะแพ้ประมาณสี่สองสี่สาม
อ่า
อืม
อุ้ยมีได้เฟรมก็ด้วยนะ
ครับ ครับแล้วก็พวกชอนเมอร์ฟี่
ครับผม อ่า
อะไรเงี้ยครับ เคนโดฮาร์ตี้
อืมอืม
ริกกี้วอร์เดนสตีฟเดวิส
ครับ
อะไรพวกเนี้ยครับ
โอ้โห
โอ้นี่นี่ชั้นแนวหน้า
แนวหน้าตัวท็อปทุกวันนี้นะ
หมดเลยนะอ่า
สตีสตีเฟนลี
ครับ อ่า อ่า
ครับ
โจเพอร์รี่ก็สจวตบิงแฮม
อืม โอ้เหรอโอ้
อ๋อตอนนั้นสตีเวนลียังไม่โดนโทษใช่ไหมฮะ
ยังครับ
โ
ยังไม่โดน
สตีเฟนลี
ตครับ
โอ้นั่นนี่นี่เขาปะทะอ่าจอห์นที่กินได้ไหม
จอห์นฮิกกิน
มีไหม
มีไหม
เจอเจอกันในแมตช์เอ่อ World Team เฉยๆยังไม่เจอเป็นตัวตัว
อ๋อนี่นี่ก็คือ Four King ที่นู่นนะ
ครับ
ครับ
เกือบครบแล้วนะ
ครับ
อ่ายกเว้นรอนนี่ก็มีจอห์น
ทำไมบ้างสี่คนก็มีใครจอห์นกิน
มีรอนนี่จอห์นทิกกินมาร์ควิลเลียมสตีเฟนสตีเฟนลี
สตีเฟนลี
สี่ King ที่นู่น
สี่คิงของเขา
ใช่ใช่เกือบครบเนาะรอนนี่เจอไหม
อืม
ไม่ยังไม่เจอในแข่งขัน
อ่าเจอสาม
ยังไม่เคยเจอเรานี่
King
เจอสามคิงอยู่
ใช่ก็
เป็นยังไงการไปอยู่ตรงนั้นครั้งที่สองเป้าหมายเราอูชัดเจนแล้วตรงนั้นฝ่าฟันอะไรไปบ้างแล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันเอื้ออำนวยไหมมีโอกาสไหมที่แบบผลงานตอนนั้นมายังไงบ้างเรานี่
ผลผลงานตอนนั้นผมเข้าลึกสุดก็รอบแปดคนครับรอบแปดคนแต่เป็นรายการ
อืม อืม
รายการรายการเล็กอ่ะปีรายการพี
ครับผม
ที ซี อะไรทุกอย่างที่ไป
อืม
แข่งที่ยุโรปรอบนอกแต่ว่าเป็นรายการของ
รอบนอกใช่ใช่ใช่
World Snooker
ครับผม
ครับ แต่ต้องบินไปแข่งแบบว่าเหนื่อย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้วก็ตอนนั้นเหมือนกับรายการรายการเล็กจะเยอะรายการใหญ่ก็คือมีอยู่แค่เจ็ดรายการ
น้อยลง
รู้สึกช่วงนั้นน่าจะแบร์รี่เฮิร์นเข้ามาบริหารมั้งเข้ามาบริหารใหม่ๆไหม
อืม ใช่
ใช่ใช่
ที่แตกแตกเป็นรายการเล็ก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่
แล้วเขาพยายามจะทำตรงข้ามกับคนเก่าคนเก่าพยายามจะบีบแข่งในอังกฤษ
ครับ
ครับ
ถูกต้อง
อ่าถ้าถ้าผม อ่านข่าวไม่ผิดนะ
ใช่ ใช่
ครับ
แบร์รี่เฮิร์นบอกเฮ้ยมันต้องทำตรงข้าม
อ่า
ต้องให้มัน worldwide
ใช่
กระจายไป
ขยายไปทั่วโลกขยายยุโรปก่อน
ครับ
ครับ
อ่าประเทศเล็กน้อยมอน
ไปแข่งเวลไปแข่งนอร์เวย์
ไปแข่งใช่ไป
ต้า
อืม
บัลแกเรียไป
อืม
อ่าเห็นไหมประเทศแต่ละประเทศยังเรายังไม่รู้ว่าเขาเล่นสนุกหรือเปล่าเลย
เบลเยียมไป ใช่ไปเยอรมนีไป
อ๋อ อืมอืม
ใช่
โอ้ไปหลายประเทศมากครับ
อืมใช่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 
ใช่
ตอนนั้นแต่ว่าเป็น รายการเล็ก
รายการเล็กของเขา
ครับ
ครับรายการเล็ก
ใช่แต่ว่ารายการใหญ่หลักๆมีประมาณเจ็ดรายการ
ใช่ครับ
ซึ่งผิดกับทุกวันนี้ทุกวันนี้เยอะมากนะ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้นี่สนุกเกอร์รายการหลักๆนี่จะยี่สิบรายการ
ครับ
นะจีนนี่ก็สามสี่รายการแล้ว
ใช่ใช่
นะฮะ
ก็
เงินมหาศาล
ผิดผิดยุคมา
ผิดยุคเกือบผิดยุคไปอ่ะไปอยู่ตรงนั้นมาโอเคไปปะทะกับรุ่นใหญ่ๆเห็นอะไรของพวกรุ่นใหญ่ๆจัดทำมาร์ควิลเลียมสตีเฟนลีพวกนี้เขามีดียังไงที่เขาต่างจากคนไทยบอกให้ฟังหน่อย
ที่ต่างจากคนไทยก็คือการที่ว่าเขาเหมือนกับในรุ่น top ในรุ่น top จริงๆนะครับ
อืม
คือเหมือนกับในบนโต๊ะสนุกเกอร์เนี่ยเขา ใช้คำว่าอะไรบรรลุ บรรลุวิธีแทง
โสดาบัน อืม
คือเขาไม่ได้แบบว่าแม่นกว่าเราหรืออะไรกว่าเราเยอะแยะหรอกเพียงแต่เขาว่าเขา thinking ดีแล้วก็การเลือก shot selection เขาดี แต่ละคนก็คือใช้จุดแข็งของตัวเองแล้วก็การปรับเปลี่ยนเกมเขามีหลายเกม
อืม อืม
สามสี่เกมใน
ในมือเขาที่เขาโอ
ในมือเขาใช่
้ ไม่ใช่ว่าเกมเดียวจะลุยอย่างเดียวไม่ได้เจออันนี้แข็งกว่าเราต้องปรับกลยุทธ์อืม
ใช่ ใช่ใช่ เขาเล่นเล่นได้ทั้งในวันที่ดีและไม่ดี
อืมอืมเพราะว่าสนุกเนี่ยมันไม่ได้เล่นดีทุกวันถูกไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมไอ้วันที่เล่นไม่ดีเราต้องปรับยังไงบอกดิ
อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่บุคคลนะบางคนก็
อืม
ก็แบบว่า เฮ้ยหันมาแทงแบบให้มันสบายขึ้นหรืออะไรขึ้นบางคนก็เล่น
อืม
safety มากขึ้นอะไรขึ้น
ไม่บู๊มากเกินไป
ครับครับก็แล้วแต่อยู่ที่ผู้เล่นด้วยเล่นกับใคร
อืม อืมเนี่ย
เขาเรียกว่าสามารถปรับเปลี่ยนนะฮะสับสวิตช์เปลี่ยนเกียร์ได้ตลอดเวลาประมาณนั้นใช่ไหม
ครับ เออ โอ้โหนะสุดยอดนะ
จริงๆนะผมชอบคำนั้นมา thinking นะฮะ shot selection ตรงเนี้ยสำคัญนะครับ
อืม
ผมชอบพูดบ่อยนะกับกับพวกนักกีฬาเนาะว่าว่า
ครับ ครับอาจารย์
บางทีมันสิบห้าแดงนะหมดโต๊ะหมดเหมือนกัน
อืม
แต่ไม่เหมือนกัน
เออ
ไปดูดีๆนะ
เออเออ
บางคนหมดโคตรลำบากเลย
เออหมดยาก
<laughs> แต่โปร top top หมดง่ายง่าย
เออ
อ่าลองดูนะฮะหมดเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันใช่ไหม
แล้วแล้วผมสังเกตนะอาจารย์ถ้าเป็นโปรตัวท็อปเนี่ยเวลาเขาสิบห้าแดงเขาหมดเนี่ยมันเป็นรูป pattern เลยนะใช่ไหมขาวมันจะไม่เพี้ยนมากนะมันจะอยู่ตรงจุดนี้จุดนี้
บางบางบางคนเล่นระดับ
อ่า
top จริงๆเนี่ยเขาจะแบบว่าเข้าเบรกได้หลากหลายสไตล์เลยบางคนจะแบบ
อืม ได้แบบเดียว
แบบเดียวใช่ได้แบบเดียวบางคนแบบแต้มนำแต้มตามเขาเข้าเบรกก็คนละแบบ
อ่าเข้าใจเข้าใจ อ๋อครับครับครับ
หลากหลายมาก
อืมนะโอ้โหพอไปอยู่ตรงนั้นสองปี คะแนนเราอันดับโลกเป็นไงตอนนั้นคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่
ตอนตอนนั้นเอาหกสิบสี่คนนะผมผมน่าจะจบประมาณหกเจ็ด
อ่า โอ้โห
เออ
เสียดายนะ
หกเจ็ด
หกเจ็ด
แล้วทำทำดีที่สุดเท่าไหร่รอบอะไร
เสียดายนะ อืม
รอบแปดคนครับรอบแปดคน
เข้ารอบแปดเลยเหรอรายการอะไรครับ
รายการที่เยอรมันนะครับ ที ซี ซี เยอรมันไปแพ้
อืมอ๋อ พี ซีซี เยอรมัน
ไปแพ
อืม้
อืม
นีโรบสัน
นิวโรเบิร์ตสันโอ้ทันนิวโอ้ยนี่ก็ติดเจอ
เหรอฮะเข้ารอบแปดเลยเหรอโอ้โห
top top กันแล้วนิวนะฮะสมัยนั้นนะฮะ
ใช่ชนะ
อ่า
รายการนั้นชนะเคนครับ
ครับ
ชนะ เจอราร์ดกรีน
อ่า
เจอราร์ดกรีนอ่าแทงดีนะครับ
ชนะ
ครับ
ชนะเจมี่โจน
โอ้โห
เจมี่โจนฮะ
ชนะมาร์ควิลเลียม
โอ้ยมาร์เกวิลเลียมนี่นะ
นะครับ
จรวดทางเรียบนะ
เจมี่โจนที่แทงข้างๆทางวะ
ใช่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 ข้างแก้มข้างแก้ม
อ่าแทงดีนะข้างแก้ม
โอ้ยนี่ชนะตัวท็อปเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่
นิกกี้วอร์เดน
ก็
ธรรมดา
อะไรพวกนี้ก็ประทามาหมดแล้ว
มาหมดแล้วนะอืม
อืมอืม ไปเล่นกี่ปีเที่ยวนี้
ที่นี้ก็อยู่เกือบสองปีครับเกือบ
เต็มไหม เกือบสองปีอ๋อที่บอกว่าทำได้แค่เป็น
อืม หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดขาด
ครับ
เข้าหกสี่ไง
สาม
ครับแล้วก็
หายไปสามอันดับ
ใช่ใช่
ไม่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 ครบฤดูกาลเพราะว่า
อืม
อืม
ก็เรื่องสปอนเซอร์
งบหมดอ๋อ
อ๋อ งบบทกลับมาอีก
กลับมา
กลับมา กลับมาแล้วยังไงต่อกับชีวิตตอนนี้
กลับมาก็ ก็ยังแบบยังมี
อะไร
ช่องช่องว่างในการ เดิมไอ้แบบพิเศษข้างนอกอยู่
มามีแมตช์พิเศษต่อมีแมตช์พิเศษต่อมา
อื ม
ครับ
หวยหามามาไอ้พวกที่อยากจะเล่นมามาครั้งแรกเจอ
ใช่ครับ
ตอนนั้นปะทะมันก็ต้องขึ้นชั้นแล้วสิ
ใครเลย มันต้องขึ้นดิ
ใช่ไหม
ใช่
เจอใครเจอใคร
เจอหนักๆ top top ประเทศแล้วมั้ง
เจอใคร
ใช่ครับตอนนั้นก็ก็เนี่ยเล่นกับพวกโปรรุ่นใหม่ก็มีแมนมีไฟท์พี่
อ๋
อืม
พี่
อืม
อ
หนูดาวดึง
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกอีก
ก็คือมีน้ำหนักมีอะไรกันละ
ครับ
อีกยุคหนึ่งละ
อ่าครับอีกยุคหนึ่งละ
อ่า
อ่าต้องเท้าความว่าหลังจากยุคเฟื่องฟูของแมนชิมนัทเอฟเนี่ยนะฮะ
อืม ครับผม
ก็จะเป็นยุคของ แมนนครถม
อืม
หมูปักน้ำ
ฝั่งน้
อ่าจะมีใครอ่ะ ใกล้ๆกัน แมนแมนหมู
แล้วไฟก็ไปที่หลัง
ไฟ
ไฟไฟยังกำลังจะขึ้นยังยังไม่ค่อยอ่า
ยังกำลังขึ้น อืม
แต่ไฟก็ยังอีกรุ่นหนึ่ง
ครับผม
<laughs> ยังอีกรุ่น
อืมอืมไปไงกลับมาตอนนี้มาแมตช์พิเศษแบบกระชับมิตรอีกแล้ว
ครับ
ไปเล่นที่ไหนกัน
เล่นไปทั่ว
เล่นไปทั่ว
อ่าก็ก็เล่นไป
อ่าเล่นไปทั่ว
ผมก็อยู่หลายหลายค่ายอะทั้งสี่คูณสี่ทั้ง
ตะเวนเล่นทั่วหมด อ่า อ่า
ไปอยู่บางรัก
ชบา
อะไรครับชบาไม่ไม่ได้ไปอยู่
ไม่ได้ไปอยู่
ไม่ได้อยู่ใช่ไหมสบายไม่ได้ไป
เล่น
แต่ไปเล่น
แต่ไปเล่นอืมก็มีแพ้มีชนะธรรมดา
อ่าแต่ไปเล่นแล้ว แล้วช่วงนั้นมีแข่งหกแดงยังตามโต๊ะมียัง
ยังไม่มีครับยังไม่มีมีมาทีหลัง
อ่ายังไม่มีอยู่นั้นยังไว้ที่หลังแล้ว
อ๋อยังไม่มีหงแดงเหรอตอนนั้น
ยังไม่มีนนยังไม่มี
อย่า
เหรอ
ไม่หมายถึงว่าแข่งหกแดงตามโต๊ะ
แฮนดิแคปหงแดงยังไม่มี
เอาตามโต๊ะต่างอ่า
ต่างๆตามสโมสร
ยังไม่มี
อ่ายังไม่มีน้อยมากน้อยมาก
ต่างๆยังไม่มีใช่ อืม
ครับ
แล้วแล้วติดทีมชาติยัง <laughs> ยัง
เออ
เออ
ติดติดทีมชาตินี่ก็
โปรสองรอบแล้วนะเนี่ย
อ๋อครับติดติดทีมชาตินี่ก็หลังจากที่ผมไปอยู่อยู่โตะบางอยู่โตะบางรัก
อ่า
แล้วก็พอเหมือนกับว่าเราอยู่ เล่นแมตช์พิเศษเนี่ยจนแบบอิ่มตัว
อ
อื
ครับ
ืม
ม
เพราะว่าปีหนึ่งก็จะเหลือเล่นแค่แมตช์สองแมตช์ละ
อ่าอ่าอ่า
เออ
บอกว่า
หาคู่ยาก
มันเริ่มปะทะยากแล้ว
เริ่มหาคู่ยากแล้วแสดงว่าเราโทษนะแถวบ้านเรียกว่าเราสวาปามเข้ามาหมดแล้วเราแวกนั้นเรากินมาหมดแล้วถามหน่อยเงินที่ได้จากแบบพิเศษเนี่ยเอาไปทำอะไรบอกหน่อยให้ผู้ชมรู้
ใช่ใช่
ครับ
ทำอะไรบ้างแบบเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างเงินพวกนี้
ก็ ก็ใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเลยครับ
ดูแลครอบครัวไหม
ครับดูแลครอบครัวครับ
คุณพ่อคุณแม่
ครับ
อืม ถือว่าเราหาเงินจากได้แมตช์พิเศษเนี่ยโอเคไหมที่ผ่านมา
ก็โอเคครับโอเค
หกหลักเจ็ดหลักต้องมี
ครับ
นะ
มีฮะ
นะต้องมีแน่นอนหกหลักเจ็ดหลักนี่ต้องเป็นเรื่องปกติ
อ่าตอนตอนหลังก็เริ่มกันเล่นกันเริ่มนี่แล้วเพราะว่ามี คนที่ความเห็นไม่ตรงกันจำนวนมากขึ้น
อ่ะถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
อ่ามันก็เลยตรงนั้นนะฮะ
และเดี๋ยวนี้นะอาจารย์แบบพิเศษนี่สตาร์ทมานะสองร้อยสามร้อยเลยนะ
ครับ
สตาร์ทมานี่ไม่มีเจอบาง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 คู่นี่มาสี่ห้าร้อยนะอาจารย์
ใช่ใช่
ห้าสิบยี่สิบไม่มีแล้วน้อยนะเดี๋ยวนี้เล่นหนัก
อ่ะ ทีนี้มาอีกทีหนึ่งตกลงจะติดทีมชาติหรือยังเนี่ย
อืม น่ะจะไปยังเนี่ยเล่นตัวให้เราเนี่ยฮะ
ก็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 เนี่ยก็ ก็ติดแล้วครับก็เริ่มจะแบบว่า เราใช้ชีวิตใช้ชีวิตกลางคืนมาพอพอสมควรแล้วครับก็
กี่ปี อ่า
ก็เหมือนกับว่าเอ๊ะ มันก็เริ่มร่างกายอะไรก็เริ่มไม่เหมือนเดิมก็
อ่า
ตอนนี้ก็อยากจะแบบใช้ ชีวิตปกติบ้างก็อ่า
อ่าถูกต้อง
ครับ
กลับมา
ติดทีมชาติ
ติดทีมชาติ
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะที่ติดทีมชาติ
ใช่
ติดทีมชาตินี่ก็
ประมาณ
ก็พร้อมที่ปีแรกก็ที่ฟิลิปปินส์นะครับอ่า
ยี่สิบไปปลายมั้ง
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดไหม
เกินครับสามสิบกว่า
โอ้สามสิบกว่าเลย
สามสิบกว่าสักกว่าสามกว่า
แล้วผมเพิ่งเพิ่งติดทีม
โอ้โห
เออใช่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 เขาติดช้าเขา
ชาติสี่สี่สี่สามสี่ปีเอง
อ๋อเหรอ
ติดช้า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววกกลับมาที่หนึ่งดิที่ที่ที่กรเขาบอกว่า
อืม
อยากจะใช้ชีวิตกลางวันอย่าเข้าใจผิดนะฮะไม่ใช่เกี่ยวเรื่องแสงสีนะครับเพราะสมัยก่อนนะการเล่นคู่พิเศษเนี่ยเขาจะนัดกันทีกี่โมงนะสี่ทุ่ม
สามทุ่มสี่ทุ่ม
สามสี่ทุ่ม
อ่ากว่าจะจบก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ใช่
อืม
ไม่ได้แค่นั้นสิ warm ก่อน warm up ก่อน
อืม ใช่
คนละครึ่งชั่วโมงกว่าจะชกกันจริงๆห้าทุ่ม
ใช่ ถูกต้อง
งั้นจะไปจบตอนไหนฮะอย่าเข้าใจผิดนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ว่า
คือต้องแบบ
อืม
เป็นชีวิตแสงสีไม่ใช่นะฮะอันนี้สนุกล้วนๆนะ
ไม่ใช่ว่าไป
ตื่นตื่นเย็นนอนเช้า
ชีวิตกรนี่ไป
อ่าใช่
เออนอนเช้าใช่ไหมตื่นทีก็เย็นทุกวัน
เย็น
ครับ
หลายปีเลยอยู่ตรงนั้น
ครับ
นะ
ซีเกมแอร์ติดครั้งแรกติดอะไรซีเกมไม่ใช่เกมติดอะไรฮะ
ซีเกมครับซีเกม
ประเภทไหนประเภทไหน
ซีเกม
ซีเกม
ฟิลิปปินส์ใช่ไหม
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์จัดครั้งที่สองมั้งอืมอืม
อืม แล้วลงอะไรลงประเภทอะไรเดี่ยวคู่ทีมลงอะไร
ลง ลงเดี่ยวครับลงเดี่ยวกับกับกับคู่
อืม
เกี่ยวกับคู่
ได้อะไรได้อะไรมา
ปีนั้นไม่ได้ครับไม่ได้
ตกรอบ
ครับตกรอบ
โอ้โห
แพ้ใครปีนั้น
แพ้ใครครับ
แพ้ฟิลิปปินส์แพ้เจด้าไอโรด้าโรด้า
อ๋อไอโรด้าโรด้า
โรด้า
อืม
เป็นอะไรที่ big surprise มากนะรู้ป่ะ
พลิกสไตล์มาก
อ่าเขาปราบไทยสองคนเลยมั้ย
ใช่
ครับ
นุกด้วยป่ะตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด
นุกนุกได้เหรียญทองปีนั้น
นุกได้เหรียญทอง
ใช่
อ๋อไปยิงชิงกับนุกใช่ไหม
ชิงกันนุก
ก่อนแพ้รอบรอง
อืม
แพ้รอบ
รองรอบแปด
รอบแปดรอบแปด
รอบแปดตกรอบแปด
อ่า ตอนนั้นไม่ได้คาดหวังเยอะผมเป็นโค้ชผมคิดว่าคงชิงกันเองอะ
อืม
<laughs> ไม่ได้หวังเยอะ
<laughs> เหรอแต่ว่าสบายสบายแล้วเออโอเค
<laughs> โอ้
อ่ะพอมาติดทีมชาติโอเคได้ใช้ชีวิตปกตินู่นนี่นั่นอยู่ในแคมป์ทีมชาติมันดียังไงมันดีกับตัวเองยังไง
มัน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 ดียังไงเราก็ได้ระเบียบวินัยมากขึ้นแล้วก็ได้สุขภาพร่างกายที่ดี
อืม อืม
ขึ้น ครับแล้วก็คือมันเป็นปกติมากขึ้นแล้วก็ ตอนนี้ก็มาโฟกัสกับการแข่งขัน
อืม
มันเหมือนการทำงานเนาะ
อืม
อ่าเพราะว่าเหมือนคุณต้องมาเซ็นชื่อ
ครับ
ครับ
สิบโมงเช้าเก้าโมงเช้าเนาะเซ็นออกเวรสี่โมงเย็นอะไรเงี้ยเหมือนการทำงานนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วสิ่งที่ได้ก็คือหนึ่งในเมื่อคุณ
มีวินัย
ซ้อมเป็นเวลากินเป็นเวลา เฮ้ยผมว่าพัฒนาขึ้นด้วยฝีมือ อ่ามันก็จะสมบูรณ์ขึ้น
อืม
แต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นแมตช์พิเศษอาจจะต้องเล่นเร็วหน่อย
อ่าถ้าหกโมงเย็นทุ่มหนึ่ง
ใช่ใช่ตรงนั้น
อืมนะอ่ะมาพูดถึงเรื่องหัวใจบ้างโอ้โหอายุตอนนี้ก็สามเก้าแล้วจะสี่สิบแล้ว ความรักเป็นไง มีคนเข้ามาไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ก็ชอบผู้ชายอบอุ่นนู่นนี่นั่นแมนตรงนี้ยังไงไม่ต้องนี่ดูดูดูหน้านะสังเกตดูหน้าเจ้าแมนเนี่ย
นะ
ยิ้มกุ้มกิ่มอย่างนี้เป็นไง
เออแก้มแดงเลย
เออแก้มแดงเลยตอนนี้คบใครอยู่บอกมาเลย
อ๋อก็ปกติก็ปกติดีครับก็เรื่อยๆครับชีวิตก็ปกติดี
คือยังไงมีแฟนไหม
ยังโสดอยู่
ยังโสดอยู่ไหมหรือว่ามีแฟนแล้วอ่ะบอกเลย
อ่า นี่ไม่ได้มันต้องความรักหน่อยอ่า
เอ้ยไม่ได้อาจารย์เพราะว่าอะไรบ้างในเวลาไลฟ์สดทุกคนถามเลยว่าชอบผู้ชายแบบเนี้ยอบอุ่นอยากจะเป็นแฟน
อ๋อ
ก็เลยเขาจะเข้ามาได้หรือเปล่ามีไหมตอนนี้มีไหม
ครับ อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องได้ครับไป next ไป next อี พี ครับ next อี พี
โอ้แสดงว่าไม่กล้าพูดไม่กล้าพูด
ไม่ก็มีอาจจะแบบ
คบอยู่
มีครอบครัวไม่เป็นตัวเป็นตนนะเออไม่ได้แต่งงานไม่อะไรอย่างเงี้ยก็ว่านไป
ดูใจอยู่ เฮ้ย อ๋อเหรอนี่คาสโนว่าเลยเนี่ยเออมีไหมไม่ไม่นะ
เออเราก็ไม่รู้
ไม่ครับ
ไม่นะ
อ่าไม่ตอบได้ไม่เป็นไร
ชีวิตก็ปกติดีครับ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปขุดเอาเอง
เอาไปขุดถามมาอ่ะไปขุดถามมา
<laughs> ขุดเจอบอกกันด้วยนะครับ
อ่ะ พอมาติดทีมชาติคิดว่าเราช้าไปไหมอายุสามสิบกว่ามาติดทีมชาติเนี่ยมองว่าช้าไปไหม
ไม่ไม่ใช่ครับเพราะว่ากำลังดีครับเพราะว่ามันด้วยด้วยการสะสมประสบการณ์มาอะไรมาเพราะว่าสนุกเกอร์มันก็
อื ม
ต้องใช้หลากหลายอะครับ
อืม
มันกลับกันนะ
อืม
หลายคนติดทีมชาติ
บางคนอยากติดทีมชาติก่อนนะอาจารย์
แล้วเป็นอาชีพ
ใช่
อันนี้เป็นอาชีพแล้วติดทีมชาติผมว่าได้เปรียบนะ
อืม
มีประโยชน์นะครับเพราะว่าปะทะกับ top top ของโลกมาละ
ถูกต้อง
อันนี้ทีมชาติคือสมัครเล่นนะ
อืม
แต่มันเหมือนง่ายกว่าเยอะนะ
ครับ
แต่ในความเป็นจริงเลยฮะ
ยาก
กดดันกว่า
ความกดดันความคาดหวัง
กดดันกว่า
ของคนไทยของสมาคมของการกีฬาของโอลิมปิก
อืม อืมอืม
อุ้ยไม่ธรรมดา
มันแบกรับภาระ
การ
ใช่
เยอะ
การคนละเกมครับการปรับตัวยากกว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
เพราะว่าแต่ละแต่ละสภาพโต๊ะแต่ละ
อืม
แต่ละประเทศที่ไป
เฟรมสั้น
เฟรมสั้น
แล้วถ้าเกิดว่าเอ่อ
อืม
ทีมชาติรายการไหน โอกาสน้อยเช่นได้เล่นอีเวนต์เดียวเล่นได้เหรียญเดียวอย่างเงี้ย
โอ้โหเอาละโดนภาระหนักอึ้งเลย
โอ้โห แล้วรอบแรกสามในห้าอย่างนี้โอ้โห
ครับ เกมสั้นมันเร็วนะ
มันกดดันจน
อืมอืม ติดทีมชาติเคยผลงานดีสุดได้เหรียญทองเหรียญอะไรมาบ้างไหมเคยติดได้เหรียญอะไร
ได้เหรียญ
เอาครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกตกรอบใช่ไหม
ครั้งแรกตกรอบครับครั้งครั้งที่สองก็ได้
ตกแรกตกรอบครั้งสองเป็นไง
ได้เหรียญทองแดงครับ
โอ้
แพ้รอบรอง
ที่ไหนเอ่ยครั้งครั้งที่สอง
เวียดนามครับ
อ๋อเวียดนามครั้งที่สองที่เวียดนามได้เหรียญทองแดง
ครับ
ไปไปแพ้ใครตอนนั้น
แพ้ลิมก๊อกเหลียงครับ
อ๋อไปลิมก้งเหลียงมาเล
top top มาเลย top มาเลยอ๋อก่อนเพิ่งเริ่มติดช่วงหลังๆนี้
อืมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม
ครับ
อืมอืมเพราะช่วงหลังๆเนี่ยพวกมาเลพวกฟิลิปปินส์นี่ไม่ธรรมดานะ
อืม อ่า ใช่ครับ
เนาะแม้กระทั่งสิงคโปร์ไอ้มืออะไรนะ เล่นพูลมันเล่นแทงอะไรกันโอ้โหอ้าพม่าก็ก็เด่นมาเลยนะครับ
พม่ายังโอ้โหพม่าก็แทงดีครับเออครับผม
เด่นมาตอนนี้ก็มีกัมพูชาอีกนะใช่ไหมโอ้
อ่า ใช่ ในเอเชียนเกมเคยเล่นไหม
ยังครับไม่กระทั่งกับผมผมเคยได้ติดทีมชาติสองครั้ง
ยังไม่เคย อืม
สองครั้งต่อรายการ
เหลือเชื่อนะ
โอ้โหนะเดี๋ยวเชื่อแค่สองครั้งเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยใช่ไหมสีมาก
อืมครับ
เอเชียนอินดอร์เกมก็มีแต่ก็ไม่ได้เล่นเพราะว่าเขายกเลิกไป
ใช่ ใช่
โอ้โหนะ เรื่องราวแม่อาจารย์
ครับ
มันเร็วไปอยากจะซื้อเวลาต่อเพิ่ม แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับใน อี พี ต่อไปสำหรับบักคิงคองกรนครปฐมช่วงนี้ลาก่อนสวัสดีครับ